ของคุณอุ้มวันนี้แบบอันนี้เปลี่ยนชุดแล้วใช่ไหมพี่อุ้มเปลี่ยนชุดแล้วเนาะลุคแรกให้กี่คะแนน
เปลี่ยนชุดละ อืม
อ่าหน้าผมต่างๆสิบสิบสิบเท่านั้น
กรรมการยกป้าย เออเท่านั้นนะเพราะว่าถ้าเกิดไม่ยกสิบเราจะเป็นในส่วนของการฟ้อง
จริงเท่านั้นคะแนนเต็มหนึ่งร้อยอย่างน้อยต้องแบบร้อยเต็มอ่ะไม่เก้าสิบเก้า
มีนารินาฉัตรอมรชัย
ไปก่อน
เออมาแล้ว
ป่ะ
เออ
เออเฮ้ย
มีนารินาฉัตรอมรชัยเลย
เออเองถูกต้องเลยอ่ะ
อืมฉีดหรือเปล่า
สวยมาก
น้องถูกต้องเลยอ่ะน้องแบบไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยอะ
อ่ะเป็นยังไงตอนนี้ได้เห็น finish look ทั้งสองคนแล้วทั้งพี่อุ้มแล้วแล้วก็มีนาแล้วเป็นยังไงกันบ้าง
อันนี้คือน้องเลยอ่ะ
ใช่คือคือน้องเลย
คือน้องเลย
น้องมีนาลีนาฉัตรอมรชัยเลยการแต่งตัว
อ่าถูกต้องใช่ไหม
ใช่ไหม
สุด
แต่งหน้าด้วยการแต่งหน้าด้วยคือถูกต้องเลย
ๆอ่า
เป๊ะเลย
เป็นเรา
เออเป็นเราสุดๆเป็นเป็นเป็นลิมีนาลีนา
อ่า ต้อง
ใช่
จบ
ถามสองคนว่าถูกใจกับชุดตัวเองไหม
พี่ชอบหนู
วันนี้
อุ้มก็ชอบแต่ว่าที่จริงอุ้มไม่ใช่กระโปรงตัวนี้แต่เมื่อกี้ต้องเปลี่ยนเพราะติดโป้
ชอบ เพราะตูดน้องใหญ่ไง
เออ
อ่าอ่ะ
ชอบชอบเลย
มีการมีการเปลี่ยนนิดหน่อยเนาะแต่ก็สำหรับสองคนก็คือโอเคเนาะใช่ไหม
ใช่
ชอบมาก
ชอบ
ได้เลยอุ้ย
เดี๋ยวรอให้ทุกคนรอดู
ภาพเต็ม
ภาพเต็มว่าแบบเข้าเซ็ตเข้าอะไรแล้วจะเป็นไง